Assignment ที่ 5 จัดทำโดยนางสาววทิยาพร วงศ์ประสิทธิ์ รหัสนักศึกษา 63075305 กลุ่มที่ 1 รายวิชาภาษาเพื่อการสื่อสาร รับฟังข่าวภาคค่ำประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:58 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุรนารีนาถ ณ วังเทเวศร์ โอกาสนี้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วทรงบาตรพระสงฆ์ 10 รูป จากนั้นทรงถวายสังฆทาน และทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายพระภาวนาวิริยวัฒน์ หรือพระอาจารย์อารยวังโส และพระสงฆ์อีก 9 รูป แล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่อุปสมบทถวายเป็นพระกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุรนารีนาถ วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 จำนวน 11 รูป พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา สำนักงานคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือ กลต. คณะอนุกรรมการด้านยุทธศาสตร์ดิจิทัลของตลาดทุน ได้เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์ดิจิทัลของตลาดทุน ปีพุทธศักราช 2563 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ของสำนักงานตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อรองรับการพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่พลิกโฉมการให้บริการทางการเงินและตลาดทุน หรือ Technology Disruption โดยมุ่งนโยบายและแนวทางในการพัฒนา เพื่อสนับสนุนให้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์มาใช้ได้จริงในตลาดทุนไทย เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นตลาดทุนดิจิทัล สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2580 แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 ปีพุทธศักราช 2560 ถึงปีพุทธศักราช 2564 แผนพัฒนาตลาดทุนไทย ฉบับที่ 3 ปีพุทธศักราช 2560 ถึงปีพุทธศักราช 2564 และแผนยุทธศาสตร์ตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2563 ถึงปีพุทธศักราช 2565 คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโมนาชในเมืองเมลเบิร์นของออสเตรเลีย เปิดตัวอุปกรณ์การตรวจเลือดเพื่อหาเชื้อโควิด-19 แบบรู้ผลไว สามารถทราบผลได้ภายในเวลาเพียง 20 นาที ซึ่งทางทีมวิจัยระบุว่าชุดตรวจนี้เป็นชุดตรวจหาเชื้อโควิด-19 ที่รู้ผลเร็วที่สุดในโลก นับตั้งแต่ที่เคยมีมา ซึ่งนอกจากจะสามารถตรวจได้ว่าผู้เข้ารับการตรวจคนดังกล่าวติดเชื้อหรือไม่แล้ว ยังสามารถระบุได้ว่าผู้ตรวจเชื้อเคยติดเชื้อโควิด-19 มาก่อนหน้านี้หรือไม่ แม้จะหายขาดจากอาการป่วยแล้ว ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่หน่วยงานและบุคลากรทางการแพทย์ในการติดตามเส้นทางการติดเชื้อ และจำกัดการแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อีกทั้งจะสามารถรองรับการตรวจคัดกรองหาเชื้อในชุมชนที่หลายประเทศอาจจะต้องใช้ในการควบคุมโรคระยะยาวต่อไป